มาดูในส่วนของเพจ Facebook ปลอมกันบ้างนะครับ ฝากคุณผู้ชมที่เจอในส่วนของเพจ Facebook ที่ชื่อว่า LINE เกมเศรษฐีตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่เจอเนี่ยฝากคุณผู้ชมช่วยกด report ช่วยกดรายงานเพจ Facebook ปลอมให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นภัยต่อสังคมครับคุณผู้ชม มันสร้างขึ้นมาปลอม แล้วก็ดูดูดูในส่วนของโปรไฟล์หรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมดูนะครับเนี่ยครับมันสร้างขึ้นมาปลอม แล้วก็มีการหยามเหยียดในส่วนของพี่น้องชาวมุสลิมด้วยนะครับ นี่ครับดูมันทำครับ อ่าเป็นเพจ Facebook ปลอมนะครับ ถ้าท่านใดที่เจอนะครับ ชื่อเพจว่า LINE เกมเศรษฐีคุณผู้ชมหาตามนี้ได้เลยครับ หรือคุณผู้ชมต้องการจะได้ลิงก์นะครับ คุณผู้ชมที่กดที่รายละเอียดนะครับ ด้านล่างมันจะมีคำว่ารายละเอียดดู คุณผู้ชมกดที่รายละเอียดแล้วจะมีผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้กับคุณผู้ชมได้กดเข้าไป แล้วก็เข้าไปในส่วนของการรายงานเพจ Facebook ปลอมได้เลยนะครับ อันนี้คืออันปลอมครับ มีคนทำเข้ามานะครับ เดี๋ยวทางด้านของ ผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะกำลังหาวิธีการที่จะร้องไปยังอของตำรวจไซเบอร์นะครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้ตำรวจไซเบอร์เขาช่วยจัดการว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่พื้นที่ไหนอยู่สถานที่ไหนจะได้เอาโทษผิดทางอาญาแบบหนักๆกันไปเลยนะครับ แต่ในก่อนหน้านี้ในช่วงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเจอเนี่ยฝากคุณผู้ชมเข้าไปกด report กดรายงานเพจ Facebook ปลอมนี้ก่อนนะครับ ฝากคุณผู้ชมก่อนก็แล้วกันครับ ไปกดรายงานกด report นะครับ ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับ มีการตัดต่อเห็นไหมครับ ตัดต่อนู่นนี่นั่นเนี่ยมันผิดพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลที่เป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อีกเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวเนี่ยผมก็จะ ติดต่อไปทางลองลองหาวิธีการเพื่อติดต่อไปทางตำรวจไซเบอร์ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขาดำเนินการตรวจเช็คว่าคนที่สร้างปลอมเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วจะได้ให้ตำรวจเขาบุกจับ แล้วก็เอาโทษทางอาญาให้สูงที่สุด แล้วใครเกี่ยวข้องด้วยกี่คนเนี่ยก็จะต้องรับโทษด้วยเหมือนกันนะครับ คือง่ายๆก็คือเอาแบบยกพวกยกฝูงไปเลยครับ เอามันเข้าคุกกันยกแก๊งยกกลุ่มไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเทปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกด report กดรายงานให้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของอันนี้นะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยนะครับ หลักๆเนี่ยข้อมูลจะไปอยู่ในทางส่วนของช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็อันนี้คือเพจ Facebook ปลอมที่มันสร้างขึ้นมาแล้วสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ข้อมูลการเป็นเท็จ โจมตีโน่นนี่นั่นสารพัดครับ และเอาข้อมูลของบุคคลอื่นมาตัดต่อนะครับ เอารูปหน้าของบุคคลอื่นมาตัดต่อ แล้ว สร้างความเสื่อมเสียให้กับผู้อื่นนะครับ อันนี้คือผิดพรบคอมพิวเตอร์ผิด ในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างควบคู่กันไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดำเนินการหาวิธีการครับ เพื่อที่จะ ไป เช็คดูกับทางตำรวจไซเบอร์นะครับ ว่ามีวิธีการไหนบ้างนะครับ ที่จะให้เรารู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับ ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือใครมันอยู่ตรงไหนกบดานอยู่ที่ไหนตำรวจจะได้ไปจับนะครับ ออกหมายจับออกหมายอะไรไปให้เรียบร้อยนะครับ แต่ในขั้นตอนนี้อยู่ระหว่างของการสืบทราบสืบสวน สืบทราบข้อมูลอยู่นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่สถานที่ไหนครับเพจ Facebook ปลอมนะครับ อันนี้ฝากคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ ชื่อว่า LINE เกมเศรษฐีครับอันนี้คือกระทำการอันบังอาจมากเลยนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกด report กดรายงานก่อนก็แล้วกันนะครับ หรือคุณผู้ชมสามารถที่จะแชร์ไปประจานต่อได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ในส่วนของเพจ Facebook ปลอมอันนี้นะครับ